DekZab สตูดิโอสวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาสอนเด็กๆทำชุดของซานตี้แสนสวยรับคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้แม่ใช้หมวกของซันตาคลอสนะคะ เด็กๆเริ่มตัดตามแม่เลยนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ แม่จะใช้ถ้วยขนาดกลางนะคะ มาทำเป็นแบบ แล้วก็ให้เราใช้เมจิกวาดตามรูปถ้วยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราตัดตามแบบที่วาดไว้เลยค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะมาพับสองทบตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้กรรไกรตัดเป็นโค้งๆนะคะ ให้ได้รูปรูกลมๆแบบนี้นะคะ พอเสร็จนะคะวางไว้ก่อนค่ะ แม่จะมาตัดผ้าสีขาวนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำขอบกระโปรงนะคะ พอตัดได้แบบนี้นะคะ ให้พับครึ่งนะคะ แล้วก็นำไปกุ้นขอบของกระโปรงได้เลยค่ะ แม่ใช้เข็มเย็บนะคะ วันนี้ให้รอบกระโปรงเลยค่ะ กุ้นขอบเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แม่ก็จะตัดผ้านะคะ มาทำเป็นเกาะอกของน้องบาร์บี้กันค่ะ แล้วก็เย็บด้านหลังนะคะ ตามแบบเลยค่ะ พอเย็บทบแรกเสร็จนะคะ แม่ก็จะเย็บซ้ำไปอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อกันหลุดนะคะ พอเสร็จนะคะ แม่จะเย็บย่นย่นตรงกึ่งกลางของเสื้อนะคะ ทำเป็นย่นย่นเป็นช่วงร่องอกนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับด้านออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำเสื้อสอดเข้าไปในตัวกระโปรงนะคะ แล้วก็จัดทรงให้เสมอกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เย็บให้รอบเลยค่ะ พอเย็บเสร็จนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ ก็นำน้องบาร์บี้มาสวมใส่ได้เลยค่ะ ว้าว น้องซานตี้ของเราเริ่มน่ารักแล้วค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นหมวกค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆไปทำหมวกกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดตรงปลายของหมวกนะคะ ให้ติดสีขาวเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราม้วนเป็นรูปทรงกลวย แล้วก็เย็บขึ้นไปเลยค่ะ พอเราเย็บหมวกเสร็จเป็นรูปทรงกลวย ให้เรากลับด้านออกมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำตรงช่วงปลายหมวกที่เป็นสีขาวๆนะคะ มาตัดเล็กน้อยแล้วก็ม้วนๆนะคะ แล้วนำไปเย็บติดนะคะ ที่ปลายหมวกได้เลยค่ะ เย็บเรียบร้อยก็ใส่ให้น้องซานตี้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ น้องบาร์บี้ของเราก็จะแปลงร่างเป็นน้องซานตี้ในวันคริสต์มาสได้แล้วค่ะ แม่ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะเด็กๆดูจบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ